EP 1738 คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ 1243/2479 นายรรินโจทก์ หลวงณรงค์วังสาธร กับพวก จำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้อง ทั้งความแพ่งและอาญา และศาลได้พิพากษารวมกันมา ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษ จำเลยที่ 1 และที่ 2 ตาม มาตรา 304 ส่วนคดีแพ่งให้โจทก์ชนะคดี ให้ทำลายการโอนที่ดินระหว่างจำเลย ให้ที่ตก เป็นสิทธิแก่โจทก์ ในชั้นฎีกา ศาลฎีกาแยกตัดสินคดี ส่วนอาญาไปก่อนแล้ว ตัดสินยกฟ้องโจทก์โดยเห็นว่า คำพรรณนาฟ้องของโจทก์ไม่มีมูลเป็นความผิดทางอาญา บัดนี้ ศาลฎีกาได้ทำการพิจารณาพิพากษา คดีส่วนแพ่ง ศาลฎีกาตัดสินว่าที่จำเลยฎีกาว่าโจทก์ยื่นคำร้องขอถอนคดีระหว่างอุทธรณ์ แต่ศาลฎีกาไม่อนุญาต เป็นการมิชอบนั้นได้ความว่า คำขอถอนอุทธรณ์ได้ส่งทางไปรษณีย์ ฉะนั้น ตาม มาตรา 69 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ศาลจะรับคำคู่ความเช่นนี้ไว้วินิจฉัยมิได้ ฎีกาของจำเลยอีกข้อหนึ่ง กล่าวว่า โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องคดีนี้ เพราะที่พิพาทมีชื่อนาย ลิ้มเห่งสุน ในใบเหยียบย่ำ โจทก์ไม่มีสิทธิ์นำพยานมาสืบลบล้างว่าที่รายพิพาท ไม่ใช่ของนายริมเห่งสุน เห็นว่า ใบ เหยียบย่ำ ไม่ใช่หนังสือสำคัญแห่งกรรมสิทธิ์ หรือ นอกจากเป็นพยานว่า ผู้มีชื่อในใบเหยียบย่ำมาจองที่รายนั้นเมื่อใด ฉะนั้นที่ศาลล่างฟังว่าโจทก์มีสิทธิ์ ในที่รายพิพาทและเป็น ผู้มีอำนาจฟ้องได้นั้น ไม่เป็นการขัดต่อกฎหมาย ส่วนข้อที่ว่าศาลใช้เอกสารที่ยื่นลับหลังจำเลยเป็นพยาน และ ไม่ใช่เอกสารที่ยื่นต่อหน้าโจทก์จึง ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เห็นว่า จำเลยไม่ระบุว่าเอกสารที่กล่าวนี้ เป็นเอกสารฉบับไหน ฎีกาข้อนี้จึงไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 225 247 ส่วนข้อที่ว่า เมื่อศาลฟังว่า ไม่มี การปลอมหนังสือ ก็ต้องถือว่าการซื้อขายนั้น บริสุทธิ์ เห็นว่า ฎีกาข้อนี้ไม่มีเหตุผลใดอ้างอิงเลย จึงไม่เป็นสาระ ส่วนข้อที่คัดค้านว่าผู้พิพากษาที่เรียงคำพิพากษา ไม่ได้นั่งฟังการพิจารณานั้น ปัญหาข้อนี้จำเลย ไม่ได้ยกขึ้นว่ากล่าว ในฟ้องอุทธรณ์ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 225 ศาลฎีกาจึงไม่รับวินิจฉัย จึง พิพากษายืนตามศาลล่าง ในส่วนแพ่ง